เราก็สงสัยเหมือนกันนะ
อ่า
เอ๊ะมันก็แปลกนะ
อืมตำรวจก็ยืนยันว่ามี
ก็ในเมื่อตำรวจยืนยันว่ามีตั้งสี่คดีคาอยู่บนโรงพัก
อืม
บางคดีบางโรงพักสถานะรอออกหมายจับแต่ทำไมเธอบอกว่าเธอไม่มีประวัติในทะเบียนประวัติอาชญากรรม ต่อไปนี้เป็นงานยากสำหรับทีมงานเจาะลึกทั่วไทย
ค่ะ
ทีมงานเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ก็เข้าไปศึกษาระบบการบันทึกประวัติอาชญากรรม
อืม พบอะไรคะ
พบว่าถ้าจะมีการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมเนี่ยมันมีสองระดับ
อ๋อ มีสองระดับ อืม
ระดับที่หนึ่งเป็นการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมจาก
เป็นการตรวจสอบจาก
จากจากทะเบียนประวัติอาชญากรรม
อาชญากรรมอืม
ซึ่งในทะเบียนประวัติอาชญากรรมจะบันทึกทุกคดีที่ศาลตัดสินแล้วแปลไทยเป็นไทย
ศาลต้องตัดสินแล้วคดีที่สุดใช่ไหมคะ
ถ้าเข้าไปตรวจสอบจากทะเบียนประวัติอาชญากรรมจะเจอแต่คดีที่ผ่านการตัดสินคดีที่ศาลตัดสินแล้ว
ค่ะ
ถ้าคดียังอยู่ในชั้นของโรงพักจะไม่ปรากฏ
อืม เพราะยังไม่ถึงที่สุดไง ศาลยังไม่ตัดสินอืม
แต่คราวนี้มีการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมระดับที่สอง
ค่ะ
เขาจะตรวจสอบจากระบบที่มีชื่อย่อๆว่า ซี อาร์ ไอ เอ็ม อีเอส
เอ็ม อี เอสระบบคลามหรือเปล่า
ออกเสียงเป็นระบบคลามส์
คลามอาชญากรรมใช่
ออกเสียงเป็นระบบคลามส์
คลาม อันเนี้ยแหละ อันเนี้ยแหละ
มันเป็นฐานข้อมูลออนไลน์
ค่ะ
มันเป็นระบบเทคโนโลยีมันเป็นระบบดิจิทัลที่หยิบฉวยมาใช้ในงานของตำรวจ ระบบ คลามส์ ของตำรวจจะบันทึกทุกคดีที่
อยู่ในชั้นตำรวจ
อยู่ในชั้นตำรวจ
ค่ะ
หมายความว่าถ้าจะทำให้มันทะลุทะลวงคุณต้องไปตรวจสอบจากระบบ ซี อาร์ เอ็ม อี เอส ระบบ คลามส์ ของตำรวจคุณจะเจอทั้งหมดตั้งแต่คดีในชั้นโรงพักชั้นตำรวจไล่เรื่อยไปจนกระทั่งถึงชั้นศาล
อืม อืม อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ตรวจสอบในระดับที่สองก็จะไม่เจอเหมือนไปตรวจสอบแค่อันแรกไง
ถูกต้อง
เพราะคดีมันยังไม่ได้ถึงที่สุดเลยสักคดีของเธอ
ก็ถูกต้องแต่ปกตินะเวลาคุณจะเอกชนเวลาจะรับคนเข้าทำงานเนี่ย
เขาตรวจหมด
เขาจะไปตรวจสอบแค่ระดับที่หนึ่ง
อืม
เขาจะไปตรวจสอบแค่ระดับที่หนึ่งปกติโดยทั่วๆไปนะแต่ถ้าเป็นเรื่องในทางราชการ
ค่ะ เขาละเอียด
ที่ค่อนข้างเคร่งครัดเคร่งเครียดซีเรียสจะเป็นจะตายกันสักนิดหนึ่ง
เขาสติ๊กอ่ะ เออเขาจะสติ๊กมากเรื่องประวัติอาชญากรรมอืม
นะครับสำคัญจริงๆ สำคัญจริงๆเขาจะตรวจสอบระดับที่สอง
อ่า
เขาจะตรวจสอบจาก ซี อาร์ ไอ เอ็ม คือระดับ คลามส์ และในการตรวจสอบจากระดับ คลามส์ นั้นหน่วยราชการก็มักจะทำหนังสือเป็นทางการถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อ่า ย้ำว่าต้องทำถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ดังนั้นเราไม่รู้ว่าคุณอลงกตวรกีประธานกรรมาธิการของวุฒิ
อืม
ตรวจสอบจากอะไรตรวจสอบระดับไหนได้ทำหนังสือขอตรวจสอบ
อ่า อืม ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไหม
ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างเป็นทางการหรือไม่
เออ
หรือยึดถือเอาเอกสารที่ต้นอ้อต้นอ้อไปขอตรวจสอบประวัติตัวเอง
เอาใบของคุณต้นอ้อ ค่ะ ตรวจสอบระดับที่หนึ่ง
แล้วก็ถือใบนั้นมาให้คุณอลงอลงกฎคุณคุณอลงกฎยึดถือเพียงแค่นั้นใช่หรือไม่
อืม
เราจะต่อสายไปที่พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผบชน
รองผบชน สวัสดีค่ะท่านรองวิชัยคะ
สวัสดีครับพี่ทั้งสองครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับครับ ท่านรอง ข้อมูลที่ผมไปสืบค้นมาการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมมันมีสองระดับตรวจสอบจากทะเบียนประวัติอาชญากรรมเฉยๆถัดไปก็คือตรวจสอบจากระบบคลามส์ของตำรวจเขาแบ่งเป็นสองระดับเป็นข้อเท็จจริงตามนั้นหรือเปล่าครับ
ครับ ครับ จริงๆแล้วที่ท่านพี่ดนัยพูดเนี่ยตรงหมด
ตรงหมดนะ
ตรงหมดมีสองระดับจริงๆ
ตรงหมด
ตรงหมดนะ
ตรงตรงตรงหมดคืออย่างนี้ครับ
ครับ
เวลา คนที่ต้องหาคดี หรือถูกจับกุมแจ้งข้อกล่าวหาที่โรงพักเนี่ยเขาจะพิมพ์ลายนิ้วมือไว้
ครับ อืม
เพื่อส่งไปเก็บไว้ที่ทะเบียนประวัติอาชญากรหรือทว
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
ไว้ทำการตรวจสอบ
ครับ
แต่นี้ ถ้าเกิดเป็นระบบราชการ
ครับ
ขอตรวจสอบ เขาจะมีหนังสือไปที่ตำรวจ
ครับ ครับ
ตำรวจก็จะพิมพ์ลายนิ้วมืออีกครั้งหนึ่งเพื่อส่งไปตรวจสอบที่ทะเบียนประวัติ
ครับ อืม ครับ
อันเนี้ย จะมีผลออกมาทันทีเลยว่า
ครับ
เคยต้องหาคดีอาญาหรือไม่อย่างไร
ครับ
เพราะตรวจสอบได้โดยระบบราชการ
ค่ะ
อืมอืม
อีกอันหนึ่งมันตรวจสอบโดยระบบออนไลน์
อืมอืม
โดยตนเองหรือบริษัทห้างร้านเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็จะใช้ชื่อสกุลหรือเลขสิบสามหลักไป
อืม ครับ
เพื่อไปทำงาน
อืม
อืม
นะครับจะตรวจสอบเอง หรือบริษัท
ตรวจสอบ
ผลจะออกมาว่า
อืม
อืม
ไม่พบประวัติ
อ๋อ
อ๋อ ไม่พบ
จะไม่พบ
มันอยู่ตรงนี้
ประวัติ
ประวัติ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เพราะอีกสาเหตุหนึ่ง อาจจะว่า ศาลยังไม่มีการลงโทษ
ครับอืม
ค่ะ
เพราะเขาจะเปิดโอกาสให้ไปทำงานได้
อืมครับ
เรื่องนี้มันมีศาลตั้งต้นพี่ดนัยจำได้ไหม
ครับ
เมื่อประมาณปีหกสี่หรือประมาณหกสิบกว่าหลายๆปีมาแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีคนไปร้องที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ครับ
ว่าเขาเสียสิทธิ์ ในการสมัครทำงานเพราะว่าไปตรวจสอบประวัติตลบอกว่ามีประวัติเขาทำงานไม่ได้ไง
ครับ
ทั้งๆที่คดีเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเอาประวัติมาเปิดเขาทำงานไม่ได้
อืม อืมอืม
อืม
เรื่องนี้เนี่ย ก็ต้องขอบคุณบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กเป็นคนเดินเรื่อง
ครับอืม
ให้อาจารย์ปริญญาอาจารย์ธรรมศาสตร์
อืม
ไปเขียนระบบใหม่
อืม
ว่าถ้ามีการตรวจสอบเพื่อทำงาน
อืม
หรือตรวจสอบด้วยตนเอง
ครับ
ประวัติจะไม่ออกจะบอกว่าไม่มีประวัติ
ครับ ครับ อืม
ยกเว้นอย่างที่พี่ดนัยพูดอะต้องตรวจสอบโดยระบบราชการและทางคดี
ครับ อ๋อครับ
ก็จะมีผลออกมาครับ
ครับ ถ้าจะตรวจสอบประวัติเพื่อเข้าทำงาน
อืม
ก็ไปตรวจสอบในทะเบียนประวัติอาชญากรรม ซึ่งเป็นการตรวจสอบในระดับขั้นต้นนะครับ ถ้าคดียังไม่ตัดสิน
ครับ
มันก็จะไม่เจออะไรเลย ถูกไหมฮะ
จะไม่พบประวัติใดๆอืม
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ในทางราชการเอากันแบบเข้มข้น ทำกันแบบเป็นทางการ ไปสืบค้นระดับที่สูงขึ้นที่ลึกขึ้น ไปตรวจสอบจากระบบ
อืม
ครับ
คลามของตำรวจจะเจอเลย
จะเจอ
อืม
จะเจอเลยคดีอยู่ที่โรงพักไหนอะไรอย่างไรเจอเลยอืม
ครับ แต่ต้องมีทาง ครับ
อืม
จะต้องมีหนังสือจากหน่วยราชการนั้นๆเนี่ยไปขอตรวจสอบแบบเข้มข้น
อืม
อืม
เขาก็จะต้องให้ไปพิมพ์มืออีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เอาลายพิมพ์นิ้วมือเนี่ยไปตรวจสอบ
ไปเทียบเอาไปเทียบ อืม
อืม
ไปเทียบ
แล้วจะเจอ
ค่ะ
แล้วจะเจอ
อืม
ประวัติก็จะต้องเจอแต่นี่ค้ดีเรื่องนี้แสดงว่าคุณต้นอ้อเนี่ยตรวจสอบด้วยตนเอง
อืม โอ อืมต้น
ค่ะ ขั้นที่หนึ่งระดับที่หนึ่งเท่านั้นเอง
ตรวจสอบด้วยตนเองก็จะเจอระดับที่หนึ่ง
เอง
อืม
ผลก็ต้องออกมาว่าไม่พบประวัติ
อืม
อืมอืม
ค่ะ
อืมครับ
ตรวจสอบโดยผ่านระบบออนไลน์
อ๋อตรวจสอบด้วยบอกว่า
ค่ะ ท่านวิชัยคะเรียนถามนิดนึง
งั้น
ค่ะโดยระบบอืม
งั้นแสดงว่า ตอนที่ไปขอประวัติเนี่ยแสดงคุณต้นอ้อเอาประวัติไปยื่นเองไม่ใช่ตรวจสอบโดยทางวุฒิสมาชิก
เออ
อ๋อ ตรวจ
ค่ะ
วุฒิไม่ได้ตรวจสอบ
ตรวจ
แต่ต้นอ้อไปตรวจสอบด้วยตัวเอง
เออ
แล้วเอาหลักฐานมา
และเอาหลักฐานไป
เอาตัวตนเองเอา
ยื่น
ยื่น
ประวัติตนเองเนี่ยไปยื่นให้กับทางวุฒิว่าหนูไม่มีประวัติ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
อาจจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะเรียนถามท่านนิดนึงที่ผ่านมาระบบราชการหรือการทำงานหรือนักการเมืองอะไรต่างๆ
อืมอืม
การตรวจสอบประวัติเนี่ยมันต้องตรวจสอบแบบละเอียดลึกซึ้งที่จะส่งผ่านสตชในขั้นที่สองไหมคะ ที่ผ่านมาค่ะ
ถูกต้องต้องตรวจออกตรวจสอบครับถ้าเป็นระบบเข้มข้นต้องตรวจสอบ
โอเค
ต้องตรวจสอบเลยโดยพิมพ์ลายนิ้วมือเนี่ยไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อืม
ทีนี้ทีนี้
เขาจะพบกับ
ทีนี้ ทีนี้ ว่ากันโดย ขั้นตอนและก็ระเบียบนะครับ วุฒิ
ครับ
วุฒิสภาหรือคณะกรรมาธิการของวุฒิสภาจะแต่งตั้งใคร
อืม
มันควรจะตรวจสอบอย่างเป็นทางการด้วยกลไกของเขาเองไหมครับ
จะตรวจ
คือคือผมคิดว่า เวลาจะผมจะแต่งสมมติประวุฒิสมาชิกจะแต่งตั้งแบบเนี้ยเป็นที่ปรึกษาแบบเนี้ย
ห้า
ค่ะ
เขาก็คงให้คนตัวที่จะแต่งตั้งเนี่ย
อืม
ไปเอาประวัติมา
อืม
เขาก็เอาประวัติตัวเองมาว่าเขา ไม่ไม่
ไม่มี
ไม่เคยมีปัญหาคดี
ไม่มี
อืมอืม
ใดๆ อืม
ไม่มีเพราะว่าอาศาลอาจคดีเขาเนี่ยศาลอาจจะยังไม่มีการตัดสินเลย
อืม
ค่ะ
อืม ครับ
ไม่มีผลการตัดสิน ใช่ไหมฮะผลที่เอาทางตรวจสอบทางออนไลน์มันก็จะปรากฏว่า
ครับ
ไม่มีประวัติ
ครับ
อืม
ทางสวก็จะเอาอันหลักอันนี้มาเป็นว่า
อืม ครับ
ไม่มีประวัติ
ค่ะ เอา
อืม
แต่ถ้าตรวจสอบโดยทางสวทมีหนังสือไป
มาเป็นอ้างอิง
ทางตำรวจเนี่ย ผมว่า
เจอ
ต้องพบต้องเจอ
เจอแง่แง่แน่นอน
อืม
เจอแง่ๆครับผมครับ
ชัดเจน ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับครับ
คำถามก็คือในมุมมองของของของท่านรองนะครับคิดว่ากรรมาธิการวุฒิจะตั้งใครควรตรวจสอบในเชิงลึกอย่างละเอียดและอย่างเป็นทางการด้วย กลไกของทางวุฒิของกรรมาธิการของเขาเองหรือเปล่า
อืมตรวจสอบ
ควรไหม
คือจริงๆอ่ะ
เองอ่ะ อืม
คือจริงๆอ่ะถ้าเป็นระดับวุฒิหรือระดับไปทำงานระบบช่วยการออกกฎหมายการกรองกฎหมายเพื่อพิจารณากฎหมายเนี่ย
ครับ
ผมควรผมเห็นว่ามันต้องตรวจแบบเข้มข้น
ครับ
อืม
เพราะมันจะได้ไม่มีการขอหลานนินทา
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามันก็มีข้อยกเว้นเห็นไหมครับเพราะอันเนี้ยเขาจะไปทำงานเหมือนกัน
อืม อืม อืมอืม
พอไปทำงานก็ไปตรวจสอบระบบที่เข้าข้อยกเว้นว่าถ้าไปทำงานตรวจสอบด้วยตนเองมันก็จะไม่พบประวัติไง
อืม
ครับ
แต่นี้มันก็จะเป็นอยู่ที่ว่าวุฒิจะเอาแบบไหนจะให้ก็ตรวจสอบประวัติมาเองหรือทางวุฒิ
จะตรวจเอง
จะเป็นคนไปตรวจสอบแบบเข้มข้น
ครับ
อืม
ครับ
ก็ต้องถามวุฒิทางเนี้ยตรงนี้ต้องถามวุฒิครับ
ครับ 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 ต่อไปนี้คงไม่ใช่เรื่องกฎหมายแต่เป็นเรื่องของความเหมาะสมนะครับ
ครับ ครับครับ
ตัวต้นอ้อเองถูกครหาเรื่อง ขายวุฒิการศึกษาถูกครหาเรื่องขาย บัตรผู้ติดตามสสขายบัตรเข้าทำเนียบขายบัตรเข้าสภาอยู่ๆไปตั้งเธอให้อยู่ในคณะกรรมาธิการที่ทำหน้าที่ติดตามการบริหารงบประมาณของวุฒิ แล้วให้ต้นอ้อตรวจสอบประวัติของตัวเองแล้วไปยื่นกับทางกรรมาธิการคิดว่ามันควรไหม
คืออย่างนี้ครับจริงๆว่าควรไม่ควรเนี่ยผมก็รู้จักคุณต้นอ้อนะจริงๆถ้าผมเป็นคุณต้นอ้อ
อืม
ผมก็จะไม่ทำ
อืม
เพราะผมรู้ตัวเองผมต้องมีจรรยาบรรณมีศีลธรรมตัวเอง
อืม
ว่าผมเคยต้องหาคดีหรือเคย ถูกดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดเรื่องคดีเนี่ยมันก็ควรไม่เหมาะสม
อืม อืม
อืม
ผมผมว่าตัวเองเนี่ยพิจารณาได้
อืม
อืม
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดเราไม่พิจารณาตัวเองเขาก็ต้องไปใช้ระบบตรงนั้นเพราะเขา คือคืออยากทำงานอ่ะหรือคนอยากให้ทำงานอ่ะมันก็ไม่เหมาะสมไง
อืม อืม
อืม
ใช่ไหมครับมันก็อยู่ที่ตัวเองอ่ะแหละ
อืม อืม อืม
รู้แต่ผมที่จะไปทำอะไรผมรู้ประวัติผมไม่ไม่ดีผมจะไปทำงานทำไมอ่ะ
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
มันก็ไม่ไม่เหมาะไม่งามอ่ะนั้นมันอยู่ที่ตัวเองครับ
โอเค นอกจากอยู่ที่ตัวต้นอ้อเองว่าจะมีวิธีคิดอย่างไรกับเรื่องทำนองนี้ กลับไปที่วุฒิ
ครับ
อืม
น่าตั้งคำถามกับการกรรมาธิการของวุฒิด้วยไหมครับ
เออเรื่องการตรวจสอบ
ว่าก็ใช่ ว่าหมดเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
อืม ค่ะ
คือคือคือทำไมมันหลวมได้ขนาดนี้มันหลวมได้ขนาดนี้ถูกไหมฮะอืม
เพราะการที่ไปมันต้องไปตรวจสอบ ครับครับก็
อืม
มันก็อาจจะไม่ มันอยู่ในเกณฑ์น่ะมันก็เลยผมว่ามันไม่เหมาะสมแล้วกัน
อืม อืมไม่เหมาะสม
อ่ะ
นะควร
ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะ
จะทำ
สม
สม
อะไรก็จะไปทำหน้าที่ที่สำคัญมันควรจะต้องให้คลีนน่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม อืม
ครับ
ใช่ใช่ใช่คือมันโลกะวัชชะแม้ไม่ผิดกฎหมายแต่มันโลกะวัชชะในทางการเมืองมันตายไปครึ่งตัว
ครับ โลกติเตียน
อืม
ในทางการเมืองมันตายไปแล้วครึ่งตัวพูดกันตรงๆเถอะถูกไหมฮะ
ครับครับเหมือนพระก็โลกติเตียน
อืม
อ่ารับทราบ
โลกะวัฏฏะ
ค่ะ
ถ้าเป็นพระเนี่ยถ้าไม่ปรงอาบัติก็ต้องถูกจับสึกแล้วใช่ไหมครับ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะ
โลกติเตียนครับ
ครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณ
ครับ
ขอบคุณ
มากครับ
ครับ
นะคะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ท่านอดีตรองผบชนนะคะพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอืม
ด้วยความเคารพแสดงว่าข้อมูลที่ผมได้จากพี่ๆตำรวจ
ถูกต้อง
เป๊ะ
อืม
การตรวจสอบทะเบียนประวัติอาชญากรรมมันมีสองระดับ
ค่ะ เออจะตรวจแบบเจอหรือไม่เจอล่ะ ถ้าตรวจไม่เจอก็ตรวจระดับหนึ่งแต่ถ้าอยากจะตรวจให้เจอก็ระดับสอง จะเอาแบบไหนอืม
โอเค ตัวต้นอ้ออย่างที่ รองวิชัยรองหูดำ แกบอกกันนะครับ
อืม
ตัวคุณต้นอ้อเองก็ต้องคิดเองก็ต้องคิดได้
อืมต้องประเมินตัวเองได้
นะครับ แต่ขณะเดียวกันก็มีคำถามกลับในเชิงระบบ
อืม
กลับไปที่กรรมาธิการ
ค่ะ
มีคำถามในเชิงระบบกลับไปที่กรรมาธิการเหมือนกันกลับไปที่วุฒิสภาเหมือนกัน
อืม
คุณให้ บุคคลคนหนึ่งตรวจสอบตัวเอง แล้วแล้วเดินมาบอกกับคุณว่าเฮ้ย ขาวจ้ว
บริสุทธิ์ ไม่มีปัญหาข้อครหาใดๆอืม
มันเป็นระบบที่มันควรจะเป็นหรือเปล่า
อืม
จะตั้งใคร มันควรที่จะทำเป็นทางการตรวจสอบเป็นทางการองค์กรกับองค์กรจากกรรมาธิการวุฒิสภาไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเปล่า
อืม
ควรตรวจสอบในเชิงลึกหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดนะ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องมีเงินเดือนหรือไม่ไม่ใช่เรื่องมีเงินตำแหน่งหรือไม่
ตรงนั้นไม่ได้สำคัญด้วยซ้ำ
ไม่ใช่เรื่องมีเบี้ยประชุมหรือไม่ด้วยความเคารพ เข้าไปนั่งอยู่ในที่ประชุมคณะกรรมาธิการติดตามการบริหารงบประมาณแผ่นดิน
สำคัญนะคณะกรรมการชุดนี้แล้วมันทำอะไรได้เยอะอ่ะ
โคตรใหญ่เลย โคตรใหญ่เลย
เอาพูดตรงๆทำอะไรได้เยอะ
โคตรใหญ่เลย
เออ เดี๋ยวคนจะไปถามอาจารย์วันนอร์ไหมเนี่ยว่าจะไล่ตรวจสอบประวัติคนมานั่งการบริการชุดต่างๆอ้าวอาจารย์อ๋อวุฒิวุฒิวุฒิอันนี้วุฒิอันนี้วุฒิ
พัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามคุณมงคลสุรสัจจะ ประธานวุฒิแต่
หมายถึงไล่ตรวจหมดเลย
แต่ในที่สุดควรจะ
ตรวจทั้งหมดทั้งสภา
ควรจะ ส่งประเด็นไปที่ทั้งอาจารย์วันนอร์ประธานสภาผู้แทน
ใช่ตรวจทั้งหมด
และคุณมงคลประธานวุฒิสภา
วุฒิสภาคือตรวจทั้งหมดน่ะ
ควรจะ เซตระบบใหม่ไหม
ใช่นี่ไงน่าจะมีคนไปถามแบบนี้
ทั้งหลายทั้งปวงเราไม่ได้บอกว่าคุณต้นอ้อมีความผิดตามที่มีคนไปแจ้งความนะ
อ่าใช่เพราะคดีมันก็ยังไม่ได้ถึงที่สุด
เพียงแค่ เพียงแค่ในความเหมาะสม
อืม
อย่างคุณต้นคุณต้นอ้อถูกคลหาเรื่อง ขายวุฒิการศึกษาปลอมลายเซ็นตั้งมูลนิธิขายบัตรผู้ติดตามสสขายบัตรเข้าสภาขายบัตรเข้าทำเนียบ
ขายบัตร
โอเค กระบวนการยุติธรรมยังไม่เป็นที่สิ้นสุดนะว่าผิดจริงหรือไม่
อืม อ่ายังไม่สุดท้าย
แต่
ต้องคิดเองต้องคิดเองต้องคิดเอง
จบเถอะ
<laughs>